ไปเห็นยังมาคือเปลี่ยนแท่หนึ่งนี่ก็คืออ่าไปซีดซีดหนาเนาะตะกี้หนาก็แขวก็ชื่อจะชัวร์มากเีอต้องนี้เพื่อนไปแบบไปไปไปซ<อ>ีหน้ผาผางแล้วก็ไปเสริมดังมาใหม่เห็ดอะไรก็ไปเสริมข้างอะก็ตีแขว สวัสดีครับทา่านผู้ชมผมเบียคือทุกคนอาจจะตกใจเฮ้ยเบีบกบกยกือใส่ชุดเก่าเมื่อคอนเสิร์ตแมนแล้วเสื้ออันนี้เป็นเสื้ออันเก่าแต่อันนี้เป็นเสื้อใหม่ก็เกิดบใหม่คือวันนี้ผมมาถ่าย MV เพลงใหม่ผมนะทาะ่านผู้ชมแต่ผมจะไม่อบอกว่านังเอกเป็นไผ่ทุกคนน่าจะจือหน้าจิตตาเพราะว่าเพลงก่อนๆเขาก็คือเป็นนังเอกคมแล้วแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปมากเลยทา่ทานผู้ชมตะกี้เขาแบบขี้รีเขียวไปนะตะกี้ เขาเปลี่ยนไปเขาเฉวยขึ้นมากเลยแต่ตอนนี้เขาอ่าเซาเฮรตยูทูบแล้วทุกคนก็อาจจะบ่เห็นเขาหลายเติบแต่ตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเบื้งนะว่าเขางามขึ้นสัมไดไปหมทำเติบไซมอนเนี่ยไซมเขาเป็นหน้าเซาเรตเขาเป็นชันะหนึ่งวิชิมาต๊ดชัยโต๊ดยังนี้เลยเขาวกล่องโกนุ่ยชิมาต๊ดชัยเขาเขาบวชเห็นบวเห็นหนาด้วย้วเขาหนาเปลี่ยนไปหลายมาเงี้ยใกล้ๆไง ก็เห็นยังมาคือ่เปลี่ยนแท้หนึ่งนี่ก็คืออ่าไปสีดสีดหนาเนาะตะกี้หนากับแขวกับชื้นจะชววมากเาต้องให้เพืไปแบบไปไปไปสีดหนาผาอะไรก็ไปเสริมดังมาใหม่เห็ุอะไรก็ไปเสริมข้างก็ตีแขวต้นนิ่าตีแขวต้นนิ่าอะไรก็ไปสีดผิวนี่หยขาวขึ้นเนี่ยมองเปลี่ยนนี่แต่อันนุ่มนี่ยพ่อท่านเสริมเสริมอะไรบอ๊ะยังยังยังต่อไปดังกันยังแม่นบ่ยังยัง อืมเชื่อมอะไรตีนี่ไปตีเขวาคะเื่อโอ้ตีแต่แข็วนะคุณเออไปตีแขวซะเื่อเอาอีย่างนี่อ้เอาทย่ยวไปเ่ายเอเ่อส้อเออเออเอเซอเอเออเออเออเซอเอเออเอเออเอกเออเเเเออเออเเซอเอเออเอออเออนเออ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 เอดเออเออเออเเซอเเอเออเองเซ็นเซอร์ พราะว่าเป็น2องแปดบวกี่แห้ะนะมึงนี้คืนคน่ไหนกนติดอยแล้วไหนก็แนติดเหลืองอ้อ๋อมันคืเปลี่ยนใหม่นะตะกี้ตากล่องสองนมตากล่องสองสลิปแบบนี้อ้เนาะโอ้อ้เออผัวผัเป็นยังอ้ออ๋ออย่างเคเขียวเป่ดคูสาวหันนี่ก็ไายแหงก็ดีนะไอ้เขาคือโมอเนีย บุหูอ่ะกูอ่านเพลงเนี่ยมันสิจบแบบรีปซิงค์คือเก่าโม่ซัว่ะตัวจะคิดเป็นเรื่องยดงไงเลยเดี๋ยวถ่ายอีกครับนึงตอนนี้เขาใช้มาถ่ายอ่าติ๊กตอกนาะเพราะว่าเพิ่นเป็นอ่าดาวติ๊กตอกติ๊กตอกก็จะถือแบ็ดมือได้กับบุหูเนาะอุ้ยหนามันเขาวขึ้นไปจนเห็นหูดังเออซุมิยังใครแน่ยตอนนี้บอกตอเดี้เป็นอะไรเออตอนนั่นแหละอีแต่ฟอยูเนาะ เล่แตะแล้วเป็นเชตเอ้โอ้แบบดูหล,ล่อเลยแบบเกองหนาบีบหนานอีกบบได้บีบแม่นป่าวอนี่ยคิดว่าคือกลกองไอตูฮิโร่ใช่ปะ <c oughs> วยบุรีจะได้เลยนะ้ำม,มันชอบน้ำคุณง่มง่ำอะไรเงี้ยง่ำงเออวันนี้เอามาบอกเลยนะี่นะ ยังบอบอกว่าี่กินใสเอันีกเทกหนึ่งเทกมาด่าัได้แล้วี่นี่มันออกตลบแต่ว่ะบอแล้วนี่มันเต้นหนาหตกหาหักอีกยังฮะเขาแหละ คือตอนไหก็เรบยบร้อยเนาะการถ่ายเอ็มวบวหัวไม่สืออกมาแบบไดเมื่ขึ้นเขาขืดแบบโคตรดีเลยแต่นังตอนทำกินกระทอมนะใส่ความขืดว่าเออแบบนี้คัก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 ว่าบนหน้าชิออกมายังไงบัดมาถ่ายหมออีตัวไปทางใหม่ขึ้นตอีกมองมันอับมันเปลี่ยนเครื่องนะเดี๋ยวไปดงมันเปลี่ยนเครื่องนะเอาเกาะแง่ใช่ไหมตอนอยู่ตอนมาอยู่ห้องน้ำเลยนะมันไปเปลี่ยนเครื่องไหมตอนนี้ อะเบิ่งมันออกมาแลเปลี่ยนเครื่องตัวนี้สงสัยกำลังเกาะใส่เสียสนอยู่สงสัยกำลังเกาะใส่เสียสนน้ำย็นกดมันขี่มันขี่มันขี่มันกดมันกดมันขี่ ขี่บอฮะอี่ต้น้ำผู้หญิงขี่บอกินโรจิตินดิบอขี่บอกินเสียงกดลมหมู่มูนลถ่ายจะฮะแง่กล้องเข้าไปแล้วเห็นบะแหละีิปสีแดงเห็นบุญอะแหละสีชมพูเออฮะผู้ผู้ถ่ายอีนี้นีนะายอนีเอาสีแดงอีบ่สีแดงอีเลยเอาผู้ดาวจต้มกินนี่ บอกว่าีแรงอลีเแบบีเออสันพอล้ี่ัอบอกูไปเอาขนถึงกูกูเย่ยกล่องเขาไปทั้งดลุมนะแล้วมัเห็นตันเงี่ยวเออไยลีซีแรงอหลีสีแรงอหลีเลยะฮ่ใช่บ่มันกับอาชิเป็นยังเพ้นกบไปบ่ได้สมเชลีปีกหวงเนาะโอเคสามสองหนึ่งลังจากไทยเอวีแล้วนะัวเอวีแล้วเขาสิมาขี่สเก็ตแบบ มา嘛มา,มมาเป็นอยู่างไบ,บอ้างมาชอบี่ก่อนขึ้นนี่เอาขาไปนี่นะแล้วก็ตีเหมือนมีสัยญาณไงเอาไหมเออลองเบิง้งมาเป็นยังเดิมแต่ว่าแขวงทางหนา้าขึ้นเออ <laughs> ชี้ื่อ <laughs> ให้ดอกชำอาแนวห,อห่อฮะลองเบิง้บงบอกเขาเลยมีมีอันจับก่อนแหละเออมีดีมดีข <laughs> ึ้นขาหนานี่ก่อนนี่ขึ้นนี่ก่อนเออเอามาลอง

chị sao phát Một cái hiện hang rồi Hết luôn cái này, còn thì không? Phạc bẹp Ôi hồi lại, đi nhảy chị Chào chào mừng Hả? เกือบมันอันอะไรเว้ยพ่แหละก้มก้มก้ม ฝากส่งไหมฝากส่งไหมเออเออเออเน้อชิ้นเด็ดเนื้อชิ้นอ่าอยู่ทั้งหลังเวลาคลิปอ่าลงเล่าเมื่อะไรก็ใส่มือมือเข้าไปปึ๊บไปเลยเออเมืออะไรบอกฝากฝากที่ส่งเก่าไปนะก็บอกว่าเป็นเออนั่นนี่ถึงแฮกไปก็ว่าไปว่ากันไปแฮกกับคนเวียดแฮกอยังกับเล้วกันไปนะกัลุงกดชอบกดชิวกับเล้วแต่โอ้ยส่งเก่าตัวหล้งซับถึงถึงถึงแฮกเนาะท่านผู้ชมเนาะ แก๊กหรืนนได้กัดแ๋ยวแต่นะแต่ว่าตอนนี guys, ้ก็ตั้งช่งองใหม่แล้วเดี๋ยวใชช่องใหม่ใช่ใช้ใช้ช่องใหม่ไปได้เก็ะช่องใหม่ช่องใหม่ดิใช่แหละช่องใหม่เปิดจูใ่สิไปอุดนู้นนี่เปิดเน้อุ้ยคนละช่องเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวให้ไอปปี่ขึ้นตรงนี้นะจูใจขึ้นจูใจโอ้ยต้องขึ้นเลนี่โอ้เออฝากติดตามนะท่านผู้ชมนะช่องใหม่เพราะว่าตอนนี้กับตะกี้ก็เป็นยูทูบเบอร์เงินหลายยู่เดียวนี่ยก็ส่องถือแบนไปนเลย เขาจะกินกบะบิมีเดี๋ยวนี้ก็เลยไปสั่งซองไม้เดี๋ยวนี้ซุกสม,มื้อนีอ่กินกระท่อมอย่างเดียวแนละ้วก็ได้กินข้าว <c oughs> เอาเอาเดีเ๋ยวจะึ้นใะห้เนาะเอาบอลนี้นเนาะเอาบายๆจ้าบาย,ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์อยากต่างๆนะคอมเมนต์ที่แต่ๆยังเหล้วแต่